สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังพูดคุยกันถึงการพัฒนาประเทศจีน ว่าจีนนั้นทำอย่างไรจากประเทศที่ถือว่ายากจนที่สุด กลายมาเป็นประเทศที่ถือว่าวันนี้พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจได้เร็วที่สุดในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาอาจารย์ตรงนี้ใช่หรือไม่ว่าเป็นเหตุให้เติ้งเสี่ยวผิงมองว่าจีนจะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องอาศัยยุโรปอาศัยต่างประเทศเข้ามาช่วยกันพัฒนา
อืม
และนั่นเป็นเงื่อนไขหลักใช่ไหมว่าที่ทำให้จีนนั้นสามารถก้าวเข้ามาสู่วันนี้ได้
ครับคือเติ้งกับกับเหมาเนี่ยคงจะถือถือคัมภีร์คนละฉบับ
โอ้โห
นะครับคือฉบับของเหมาก็คือต้องการปฏิวัติประเทศจีน
อืมอืมอืม
นะครับมีเจตนารมณ์อันแรงกล้าถึงขนาดต้องการปฏิวัติวัฒนธรรมฉะนั้นแล้วก็กล่าวได้เลยว่านั่นคือตัวแปรสำคัญแหละคราวนี้แต่ว่าเติ้งหนึ่งหนึ่งว่าจะไม่ให้เชื่อ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเราดูจากประวัติการทำงานของเติ้งก็จะรู้ล่ะนะ
อืมอืม
ว่าทุกครั้งที่เติ้งขึ้นมามีอำนาจเนี่ยเขาก็จะใช้นโยบายแบบปฏิรูปแบบผ่อนปลนนะ
อืม อืมอืม
ผ่อนปลนก็คือให้หลิวเส้าฉีกับเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยขึ้นมามีอำนาจ
อืม อืม
แบบที่เรารู้กันดูนะนะเติ้งเสี่ยวผิงก็มีอำนาจเต็มที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดำเนินนโยบายแบบผ่อนปลนก็คือแบบเปิดประเทศเป็น reformist แต่ในสุดแล้วเป็นไงครับฝ่ายหัวรุนแรงที่ต้องการนำพาจีนไปสู่ระบบการปกครองแบบสังคมนิยม
ฮะฮะ อืมอ๋อ
และก็เพื่อเป็นคอมมิวนิสต์คือสังคมไร้ชนชั้นได้กลับมา
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็คือมาโค่นล้มอำนาจของสองคนนี้
อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็เริ่มใช้นโยบายการปฏิวัติวัฒนธรรมตั้งแต่
อืม
ในปี หนึ่งเก้าหกหก
อืมอืม
จนถึงปลายปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เนี่ยเติ้งจึงสามารถรวบรวมอำนาจได้เต็มที่
อืมอืม อ๋อแล้วก็เปิดประเทศได้
นะครับ แล้วก็แล้วก็ถึงจะเปิดประเทศแล้วก่อนเปิดประเทศเนี่ยก็เดินทางมาเรียนรู้จาก Southeast Asia นี่แหละ
โอ้เคยมาเมืองไทย
เดินทางมาสามประเทศมาไทยมากัวลาลัมเปอร์แล้วก็ไปจับเข่าคุยกับกับลีกวนยูที่สิงคโปร์
เมืองไทยอืม อืมอืม โอ้โอ้
เอาความรู้เหล่านั้นเอาโนว์ฮาวเอา know who เหล่านั้น
อืม
โนว์ฮาวก็คือความรู้ต่างๆในการบริหารจัดการธุรกิจแบบเปิด
ครับครับ
know who ก็คือ connection
อืมอืม
กลับไปสู่ประเทศจีนแล้วก็ประกาศนโยบายเปิดประเทศจีน
อืม อืมอืม
ในในปลายปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด แล้วก็เปิดจริงๆ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
อืมครับ
นะครับ
ฉะนั้นตรงนั้นก็ถือว่าเป็นขั้นตอน
ครับ
แต่ถ้ามาพูดถึงความสำเร็จของเติ้งเสี่ยวผิงแล้วสรุปกันง่ายๆว่าเขาเปิดประเทศแหละ
ครับ
และก็ให้ต่างประเทศนั้นนำเงินทุนเทคโนโลยีการตลาดการบริหารเข้าไปไอ้ตัวนั้นถือว่าเป็นตัวจักรตัวหลักใช่ไหม
ครับ ฮะ ครับ ครับ มากเลยนะ
ที่ทำให้จีนกลายเป็นวันนี้
ครับถ้าจะสรุปออกมาเป็นสักคำหนึ่ง
อืม
ก็คือดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบเป็นมิตรกับตลาด
อืมอืมเป็นมิตรกับตลาด
ที่ฝรั่งเรียกว่าเป็น market friendly economy นั่นแหละตัวแปรสำคัญที่สุดและการไปเชื่อมโยงกับตะวันตกเชื่อมโยงกับ
อืม
ที่ต่างๆใหม่เนี่ย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ตามมาเพราะว่าประเทศเหล่านั้นเป็นประเทศที่ใช้เศรษฐกิจแบบทุนนิยมที่ใช้กลไก demand supply ในการขับเคลื่อน
ท่านผู้ชมครับอันนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าการพัฒนาประเทศหรือความสามารถในการพัฒนาประเทศนั้นขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์เราคงต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับว่าจีนนั้นเขาเดินเข้ามาสู่ทุกวันนี้ได้อย่างไรขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ